โอ้ลายเลยพี่น้องเลยหอยมัน พี่ บอลเมฟนี่เห็นบ่โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย เบิ่งแต่หอย หอยมันกัดกินนี่พี่น้องเลย มันมากินหมักบกพี่น้อง ว่าจะเป็นหนูวายก็หอกแน่พี่น้อง มีมันห้อย ชัด มาเจอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะหาอยู่ หากินคือเก่า มาเลาะห้วยเลาะห้องพี่น้องเอ้ย อยู่ภูผา คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่าววังก็สิมา เดินป่า หา เบิ่งอัน หนูกินหมากบกแน่ แล้วก็หมูป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งบันไดมันมันเคย เคยเมบต้มแน่ บ่าววังสิไปกวดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่าววังก็มาผู้เดียวมัน แต่ว่าก็สิบอก ทางอัน ในในผ่านเพิ่นในผ่านเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ บ่ม่วนเนาะ เพิ่นก็เจ็บอดอดแดดพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่วังมาผู้เดียว แต่ว่าบ่วัง ไปเบิ่ง ว่ามัน มีหมูหลายแล้วก็ สิพาทีมงานเฮามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้บ่าววังนี่ไปก่อนไปกวดเบิ่ง แต่ว่ามีแล้วก็ สิให้นายพรานเพิ่น มา แต่ว่าบ่าววังนี่ก็ บ่มีหยังเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาเลาะป่า คือเก่าพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องไปเบิ่งไป ลุ้นกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหรือบ่ มาเบิ่ง สัตว์ป่าพี่น้องเอ้ย ประเภทหนูเนาะบ่าววังสิมากวดเบิ่ง มันมา กินหมากไหม้พี่น้องเอ้ย หมากไหม้หมากบกเนาะ ประเภทหนูหวายพี่น้องเอ้ยพี่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแต่ห้อย ห้อยมันกัดกินพี่น้องเอ้ย มันมากินหมากบกพี่น้อง ว่าจะเป็นหนูหวายก็หอกแน่พี่น้อง มีมันห้อย ชัด มืดพี่น้องเอ้ยห้อยชัดเนาะเพราะว่า ฤดูนี่มัน มีหลายมันลงมาหลายพี่น้องเลย หมูพี่น้องหมู จนกองเลย จะเป็นชัดเลยนะพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตดีๆเบิ่ง จนเป็นคลองเลยพี่น้องเลย เป็นทางเลยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย จะเป็นหมูป่าพี่น้องเอ้ยพี่ บุลงเลย ชันทำได้หมดขึ้นเลยนี่พี่น้องโอ้ เบิ่งห้อยโคตรพี่น้อง ขึ้นตะพังพ้นอีก ขนาดเลย เบิ่งแต่ห้อยห้อย ห้อยชัดกินหมากบกนี่พี่น้องจนกองเลย ความลายโอ้ ขนาดเลยพี่น้องกองอันเนี้ยเลย มีแต่ห้อยกัด นี่ ขนาดเลยพี่น้อง ประเภทหนู กระหอกกระแตเนาะ เอามากินหมากบก มีหลายอยู่ พี่พี่น้อง มีแต่ห้อยชัด ขนาดเลย มันมาเนี่ยทั่วเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนี่ ทั่วเต็มหมด บ่วังก็บ่ได้ลองมาเนาะกลางคืนพี่น้องเอ้ย มาลอง มาเบิ่งว่า มันสิมีหรือบ่ หนูเนาะแต่ว่าเราเห็นมันกินนี่หลายอยู่ แต่ว่าบ่วังบ่มีเวลามาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ ของไปพี่น้อง เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ จนมันแป้นเลย ไปกินหมกบกพี่ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หมุนเบิด อยู่นี่หมกบกมันมากองกันอยู่นี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน มันยังบ่ทันกินนี่ กำลังเริ่มมานี่พี่น้องเอ้ยนี่ มันกัดบ่ทันชอดช้ำ ยังทันชอดช้ำเนาะมันกัด นี่เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งว่ามันกัด ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเลยมันลงมากินมากัดพี่น้อง บางที บางทีบ่าวหวังสิ พานายพรานเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ บ่าวหวังก็สิลองชวนเพิ่นแหน่ มา หมูดุดเต็มที่พี่น้อง เทิงหมู ก็หลายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จะ ห้อยหยังนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นอัน ห้อยเหม็นเด้นี่พี่น้องเอ้ย เบื้องตามนี่คืออยู่ ห้อยเหม็นแท้ๆบ่แม่นดอกง่อยห้อยเงินเนาะบ่แม่นง่อยเงินพี่น้อง เบิ่งมันมา มันมักเลาะห้องเลยเครื่องนี่พี่น้องเอ้ย พี่แม่นลีพี่น้องเอ้ย ห้อยเหม็น มันหาเลาะตำ ตำห้องนี่ไปพี่ จนหมุนเลยนี่พี่น้อง คือจะคู่คืนเลยเนาะมันมาอัน คู่คืนเลยนะ บ่าวหวังสิถามนายพรานเพิ่น ชวนเพิ่นมาเบิ่ง มันลงไปตามนี่ครับมันขึ้น มันลงมาทันมานี่ ลงใส่ห้อง พี่พี่น้อง มีแต่ ห้อยชัดโอ้ขนาดเลย ระวังด้นบ่ได้มาเนาะ เส้นทางนี่พี่น้อง พี่ โอ้แปลนเลยพี่น้อง แปลนชุดเลย ขนาดขนาดพี่น้อง ด้นเถื่อเนาะบ่วังได้เลาะห้องตัวนี้มา จนลายไปแต่ก้ายก้ายพี่น้อง นกหนูปูปีกก็มีหลายพี่น้อง มีแต่นกพี่น้อง มันกินเฉยอยู่ มันก็หาอยู่หากินพี่น้อง นกก็ได้ ไปต่อพี่น้อง เพราะว่าสัตว์อันนี้นี่ มันมักเลาะห้องเด้ มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ มาคนเดียวเลย ก็เลยบ่มี ไผจับกล่องพี่น้อง โอ้ตัวนี้แป้นพี่น้อง โอ้สงสัยอัน เส้นทางชัดแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งแป้น แม่นแหละแม่นแหละพี่น้อง เบิ่งมันกัดไหม เห็นบ่มันเป็นทางไปนี่ โอ้ทางเหม็นพี่น้องเอ้ย วันนี้จัง เห็นคัก ทางเหม็นเลยนี่ ไม่ไหม้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ห้อยมันพี่น้อง มีเล็บพร้อมเนี่ยมันขวดเนาะ มันขึ้นไปทำนี้เลย เป็นปองไปเลย มีลายเส้นทางพี่น้องเอ้ยทางเหม็นก็ได้ที่ชวนนั้น นายผ่านเพิ่นมาพี่น้อง คือสิแม่นทางนี้มันขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผากเบิ่งนี่อีก นี่แม่นแหละ ใส่ทางนี้นี่มีห้อยผ่าน ห้อยผ่านขึ้นไป ขึ้นไปตามนี้ โอ้พี่น้องเนาะ บ่าววังก็สิพาไปเบิ่งอัน อยู่บุงเนาะ ว่ามันสิเป็นจังได บ่าววังก็บ่ได้ไป สองสามปีแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลอง มาเบิ่ง มีแต่ทางเหม็นเลยนี่ นี่พี่น้อง มันขึ้นไป นี่มันเข้าไปพี่เลย เข้าไปเลยพี่น้อง ขนาดเลยนี่เห็นบ่ เป็นทางเลยนี่พี่น้อง มันจะหาเลาะกิน นี่แบบคือบ่าวหวังเว้านั่นแหละ มุ่นถีบมุ่นแดนเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง มุ่นเลยนี่ ทรายนี่เบิด เบิ่งแต่ฮอยมันเหยียบนี่ก็พอแล้ว มีเล็บมันขึ้นไป มุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้อง จนแป้นเลย โอ้ ขนาดเลยปีนี้ สัตว์มีหลายพี่น้องเอ้ย ไปเนาะ จักหน่อยก็ฮอดพี่น้องเอ้ย นี่ วิดนี่ก็ฮอดบุง เพราะว่าหมูมันเคย เคยลงมาเมบแน่ โอ้ พี่น้อง แป้นเบิด ขนาดเลย ช่วงเวลานี้ หมูป่าลงมาหลายหลายพี่น้อง แต่มีแต่ตมติดนี่เนาะ พี้ ตมติดใบหญ้าพี่น้อง เพราะว่ามันลงเมบแล้วมันก็หากินหมากบกไปพร้อม จนแป้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเคยเลาะเคยอยู่เด้ บ่าวหวังสิพาไปเบิ่งอันบุงโตนี้ เพราะว่ามันสิมีหรือบ่ ยากเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย มาคนเดียวก็เลยไปแบบนี้เลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งความ ความสูงของหมูเนาะ จะเบิ่งแต่ขี้ตมติดนี่พี้ จนเพียงแอวเลย ขนาดเลยพุ้น มุ่นมิ่นหมดพี่น้อง มีแต่ขี้ตมติด โอ้ พิลึกอีหลีพี่น้องเอ้ย หมูป่ามาสายนี่ขนาดเลย พี้พี่น้อง บ่อนมันเมบนี่บ่ให้เว้า สุดยอดเลย บ่อนเมบพี้ ขี้ตมติด ขนาดขนาด เต็มเลย เห็นบ่ โอ้ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ บุงตัวนี้ก็ แต่กี้บ่าวหวังเคยมาเนาะ อันนี้ก็มาหาก็มามื้อนี้อีกเนาะ เพราะว่าหลายปีบ่าวหวังก็บ่ได้มา มาลองสำรวจเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แป้นเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวจะขึ้นเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวหวังสิขึ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยพี่ ถือว่าแป้นครับ เส้นทางมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเคยอยู่ได้อยู่นี่ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พี่หมูป่าพี่น้องเอ้ย มันเคย มันเคยลิ้นเนาะ มันเคยลิ้นอยู่นี่พี่น้อง เห็นหดห้อยพี่น้องเอ้ย ขนาดเลยโอ้ บ่าวหวังก็โดนโดนบ่ได้มา หาก็มามื้อนี้ก็เจอ แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ขนาดเนาะ ไปลงต่อพี่น้อง ลงเบิง ลงเบิงต่อ โอ้หลายเลยพี่น้องเอ้ยห้อยมัน พี่ บอลเมฟนี่เห็นบ่โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายมันมาอยู่จุดนี้เนาะ จุดที่มันเมฟพี่น้องเอ้ย ขนาดขนาดขนาด ไปพุ่น เป็นบุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่พุ่นเป็นบุง บุงขนาดเลยบุงนี่ เบิ่งห้อย ห้อยตัวนี้ไม่ไหม้แน่พี่น้องนี่เห็นบ่ ห้อยชี้ขุ่นๆแน่ ไม่ไหม้แน่เลย เบิ่งขี้ต้มติดเลย ตามใบไม้เต็ม ขนาด ใบไม้ติด ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหมูป่า มันขึ้นมา สุดยอดเลยจุดนี้เบิ่งแต่ห้อยกับพ่อพี่น้องจนมุนเลย มุนอุยปุยเลยเนาะ เบิ่งทางมันขึ้นมีแต่ขี้ต้มติด เพราะว่ามันลงมีต้มเนาะอยู่นี่ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย อ่า สุดยอดหลาย มันเป็นดงเบิดพี่น้องเอ้ยใช่นี่เป็นดง ถึงเป็นดงถึงมันหกแน่ เพราะว่าไม้ จะเป็นปลาไม่ชอด หน่อยๆเนาะ ถ้าว่าเฮาสิบุกไปมันก็บุกบ่ได้พี่น้อง มันหกแห้งขนาด แต่ว่าห้องนี่ก็ไม้มันทึบอีกอยู่นี่ก็มันก็เลยหกมันบ่เป็นไป ขนาดพี่น้องเอ้ย เมบได้เมบดีเลย สงสัยลายโต้เด้ตัวนี้นี่ ประมาณอยู่ แม่นบ่วังอย่าว่าดอกประมาณประมาณสิบปลายหรือเช้าพุ่นแหละ ความมันลาย เบิ่งแต่ห้อยจนมันหมุนปานนี้ เพราะว่ามันจะเป็นอันประเภท ลายแบบนี้มันมาลายแบบนี้ประเภทหมูชุ่มเนาะจะเป็นพุงเด้ หมูพุงเขาเอิ้นว่า เบิ่งแต่ชายนี่ก็เต็มเต็มเบิดเลยนะ ห้องตัวนี้ เพราะว่ามันมา มามันก็ลง เพราะว่ามันเป็นอัน บุงเป็นโคนต้มหลาย พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าววังก็ สิไปต่อก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเส้นทางมันก็หกแน่ บ่าววังก็สิบ่ได้ถ่ายดอกคลิปพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารอชมคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าววังก็สิมา แต่ว่าคลิปนี้ก็บ่าววังก็ สิได้กลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เวลาเราก็ เริ่มมา เริ่มค่ำแล้ว ใกล้ๆจะค่ำแล้ว เพื่อฮอดบ้านเนาะแต่ว่าบ้านบ่าววังก็ใกล้ประมาณอยู่ แปดกิโล แต่บ้านไปหาภูเขาเนาะ มันก็ใกล้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย เฮากลับตอนเวลา สามโมง สามโมงเพื่อฮอดบ้านก็พอดีห้าโมง ห้าโมงหกโมงแหละพี่น้องเพราะว่าเส้นทางมันก็คือเห็นนั่นแหละ มันยากทางภูเขาเนาะ โค้งใต้โค้งเหนืออยู่เพราะว่าเฮาเว้นห้องห้องก็หลายพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย บ่าวหวังก็สิได้กลับก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าคอยพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี